สุดยอดชั่วโมงนี้ในหลงนักกีฬาทีมชาติ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เราจะแจ้งข่าวสารนะคะว่า
จ่าโทนราชัยชูเมืองกุศล
มีต่อที่ไหนบ้าง
เอาละ
เราจะแจ้งทางหน้าเพจนะคะ
ราชนาวีแชมป์ตะกร้อไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกมา
ใครนำ
ไฟเปล่า
ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำอยู่อันดับ 1ค่ะ
โจ๊ะ เอาละตั้งไว้ ข้ามกลับมา
1,615 คะแนน
ไฟเปล่า
อันดับ 2เป็นสิทธิวราพร 1,460 แล้วก็อันดับ3เป็นกองทัพบกนะคะเป็น
ดี โอ้เชื่อไหมผู้ชม16 นาที 860 มีคนหนึ่งยังไม่เข้าเลยผู้ชมเชื่อไหม
ทีมเพชรพร้อมมิตรนะคะ 1,335 คะแนนค่ะ
ไม่โดนลูกเลยผู้ชมอยากรู้ไหมว่าใครใบให้นิดหนึ่งเบอร์เยอะที่สุดในวงอะ ได้แต้มไม่อยากเอ่ยชื่อ ไม่อยากเอ่ยชื่อไฟเต็มไฟบวงไฟเปล่าเต็มมา เต็มหมดทุกอย่างโอ้โหหมาบวงมือเนียนผู้ชมโอ้มาร์กไว้ตั้งมึงล้มไปนี่เข้าที่ผายเลยตอนนี้ มาร์กเอา โอ้โห เฉียบขาดผู้ชมไม่แชมป์ไม่ได้ผู้ชมผมบอกเลยนะผมบอกเลยครับวันนี้มาในสี่เสื้อของเฮียหลอนตลาดภูครับไม่แชมป์ไม่ได้
น้องหลง 6ลูกติดสนามลื่น
ถ้าไม่แชมป์กูก็ปล่อยมึงเตะจนแชมป์ละ
ติดจรวดแน่นอนเยี่ยมค่ะ เยี่ยมเลยค่ะเพราะว่าสนามลื่นนะคะ
เอาละโดด
ลื่นมาก
เอาไว้เอาไว้17 นาทีผ่าน
พี่หลงเตะเข้าไป6ลูกติด
920โอ้โหดูแต้ม เอาละช้าไหม แปลกันไป10ใจเย็นใจเย็นแหมวันหน้าต้องถ้าจะไปอัดปากด้วยเมื่อกี้
สำหรับคะแนนฟังจาก
เอาละช้าไหม
โฆษกนะคะเพราะว่ามุมนี้มองไม่เห็นแต้มนะคะ
โค้งหลัง 20 อีกกี่ร้อยพี่เคแชมป์เลยนะ17 นาทีเสร็จ สบายสบายวันนี้ พับเพียบบ่วงมือ900เศษนะผู้ชม โอ้โหยังไม่ครึ่งเวลาผู้ชม17 รอบครึ่ง900เศษ สบายเลยผู้ชมวันหน้านั่งแอคเป็นงูเหลือมอิ่มหมาด้วยผู้ชมนั่งสบายเลยนะเคกู นี่ดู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  ไหลจ้าเรียบร้อย อะไรก็เข้าไหลเต็ม ไก่ก็ไปเรื่อยๆ 935มาได้ลูกหนึ่งดี
สวัสดีคุณอิสมาแอร์นะคะ ติงนะ เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย
เอาละโค้งหลัง แปรก็ไปมาร์คพอแล้วมาร์ค ล้มอีกทีมึงโดยนับที่จบเลยนะ
สำหรับ สวัสดีสำหรับทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่ยังติดตามรับชมอยู่นะคะ
ข้างบวง 18 นาทีผ่าน ข้างบวงมันจะเข้าหมดตั้งแต่ครึ่งแรกหรือไง
ขอบคุณ
อุ้ยดอมลื่นระวังนะ
ขอบคุณค่ะถ้ามีงานถ้าเกิดว่า
โอ้โหสะบัดตรงนี้ยกล้อเลยผู้ชม
ไม่ติดธุระอะไรก็จะไลฟ์สดให้ได้รับชมกันนะคะ
25แต้ม ผู้เล่นหมายเลข 3ช้าไป
กดติดตามทางหน้าเพจไว้นะคะเราจะแจ้งนะคะว่ามีงานที่ไหนนะคะ
ใจเย็นดอมใจเย็น ลูกยังเล็กอยู่นะดอมนะ ใจเย็นดอมไม่ต้องรีบมาห่วงมือ เอาละ18รอบครึ่ง พอได้ มาห่วงมือโอ้โหได้แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาลอยกระทงกันผู้ชมที่ตลาดภูนี้นะหมาบวง ฝากไว้เดือนหน้านะผู้ชมนะของหลัง20วันที่9ถึง17ที่สวนลุมพินีผู้ชมไปชมตะกร้อกันคืนละ2คณะ สภากาชาดไทยร่วมกับ สมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยผู้ชมจัดตะกร้อครบรอบกาชาด100 ปีผู้ชมไปชมกันได้ที่สวนลุมนะครับคืนละ2คณะ อยู่ข้างๆลานเป็ด โอ้โหไว้เกมไว้แม่ได้แต้มเป็นไงนะเคเก่งนะงานอย่างนี้เกมนะโอ้ยดู นี่ เอาละช้าไว้ คืนละ2คณะนะครับเริ่ม1 ทุ่มถึง3 ทุ่มไปชมกันได้ เอาละตั้งไว้ มาอ่วงมือ ศอกโอ้โหเฉียบขาดผู้ชมศอกนี่ไม่มีใครเกินนะผู้ชมหมายเลข6จากโทนรชัยชูเมืองกุศลนักกีฬาทีมชาติศอกไม่ลูกนี้ แปกลับไปดีลูกยอดจะลืมครับลูกละ700ศอกเร็วครึ่งเวลาจะประกาศแล้วขอลูกหนึ่ง 1,000 กับ 45 แต้มโอ้โหผู้ชม แม่วันนี้เตะยังกับอ้นเลยเว้ยโค้งหลัง20มาอ่วงมือ โค้งโอ้โห เยี่ยมผู้ชมสุดยอดสุดยอดสมชื่อผู้ชมราชนาวีเขหมูหยองขณะนี้ครับเป็นการทำการแข่งขันของทีมเฮียหลอดตลาดภูหรือว่าราชนาวีเคหมูหยองผ่านไปแล้ว20 นาทีผ่านทำคะแนนได้ 1,065 แต้มยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณ19 นาทีเศษปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งด้วยผู้ชมโอ้โหนี่เป็น แต้ม เยอะมากผู้ชมนะครึ่งเวลานะ ดี เอาละช้าไว้ไม่แชมป์ไม่รู้ว่าไงผู้ชม มาบวง15 คะแนนครับประกาศครึ่งเวลาครับเฮียชิโร่ฟักตังเถอะครับไม่น่ารอดผมบอกเลยนะ เฮียจะฟักเองหรือว่าจะให้ผมลุกไปล้วงเอาง่ายๆเอาไงเฮียจะฟักเองไหมฮะ มาบวงเต็มหลง กลางบวง เฮียก็บอกกูเห็นกันร้องกันแรงลื่นๆไหนได้เข้ากันยิบพายเลยหมาเปล่า10 คะแนนโอ้โห19 นาทีสุดท้าย โอ้โหเยอะผู้ชม เอาละข้างบวง15 คะแนนโอ้โห เข้าละเอียด เอาละ ข้างบวงโอ้โห โอ้โหนี่มันแดกเฮียอะไรกันไปวะเนี่ยเข้าชิบหายเลยโอ้โห อะไรกันวะ นี่ขนาดลื่นๆนะ โอ้โหนี่ใจแห้งๆกูว่าเปิดเตะตายเลย เชื่อผมไหมเฮียหล่อนี่ถ้าแห้งๆนะเผลอ25 นาทีแม่งชนะหมดแล้ว ศอกโอ้โห เอาละจังวะ โค้งช้าไป 20ไหล โอ้โหสุดยอดมาออกไปนั่งเดินมึงคุยกับลูกพี่ไปงานต่อไปจะไปที่ไหนกันดีช้าไว้ช้าไว้ โอ้โห เลิกเถอะมั้งกูว่ารับตังค์เถอะไป รับแชมป์เถอะเดี๋ยวเสียเวลานอนพรุ่งได้เตรียมตัวทำกระทงกัน ปากโอ้โห โอ้โหเกมก็ไม่น้อยหน้าเต็มสมราคาแล้วที่เบียดให้นดไปนั่งเป็นตัวสำรอง นี่ เป็นไงนดสภาพนี้มึงน่าจะนั่งยาวกว่ากูอะ ไฟบวง ข้างบวง เองน่าจะรู้ตัวนะไฟบวง25ขนาดพี่อันก็อยู่ฉะเชิงเทรามาเขายากเขายังเอามาเลยมึงคิดเอาเองนะ ไฟบวงเต็ม ไฟเปล่า ศอกโอ้โห20ไม่มีอะไรจะบรรยายเนี่ยเข้ากับอะไรบรรเทศเลย1,225ศอกหลงลูกเดียว เอาละพับเพียบโอ้โหอีก15แต้ม ชอบลื่นๆไว้ชุดนี้ อย่าไปเตะงานผมที่เคผมจะเอาสายยางมารอฉีดไปเลยนะพอทีมพี่จะลงกูฉีดน้ำก่อนโอ้โหเข้าอีกอะอะไรกันวะโอ้โหผู้ชมช้าไว้ ขยับ นี่ถ้าตำรวจไม่ได้นั่งดูอยู่หาว่าโกงนะเนี่ย นี่ไอ้เบนซ์ยังอยู่ข้างไอ้โต้งไอ้เบนซ์ยังอยู่โอ้โห เตะอะไรก็เข้านี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจเตะยังเข้าอ่ะ โอ้ดูสิครับ โอ้โห15 23 นาทีครึ่ง ผ่านโอ้โห นั่งอยู่ร้านหมูจุ่มไอเอ็มเอ้ยตอนนี้มึงต้องสั่ง โอ้โหของหลังใช่ไหมเต็มครั้งสุดท้าย โอ้โหนี่จะเตะ 2,000 แล้วนะทำเป็นเล่นไป เอาละมาหวังเมอได้แต้ม โอ้ยนี่เฮียชิโร่ถ้าชุดดิมเตะ 2,000 นี่ว่ายังไงกันวะเนี่ย เอาดิ มาหวังเต็มโอ้โห23 นาทีกับ24 1,300 แต้ม โอ้โหเฮ้ย ดอมโค้งเต็ม เอาได้ช้าไหม ข้างวงมือ แต่กลับมาช้าไว้ช้าไว้ โอ้โหค่อยๆขยับ ข้างอ่วงมือ เอาละข้างบวงเพชรพอมิตร40 นาที 1,335 ไอชุดนี้เตะไป24 นาทีครึ่ง 1,300 แล้วผู้ชมเหลือเวลาบานตะเกียง เอาละตั้ง ไฟบวงดี เอาแน่ไอ้โต้งทำไมเขาผีเข้าหรือไง จะช้าไว้อยู่ดีเขาลุกไปดึงไอ้มาร์กอย่างนั้น ข้ามเข้าไปดี หมาเปล่า10 คะแนนโอ้เหน่งเข้าดีไว้เหน่งไว้ เอาละใจเย็นไหม ข้ามกลับมา ไฟเปล่า ดี เอาละดอมตั้ง หลังบวง30 มาแล้วดี2 20 2อุ้ย ลูกยอดลูกก็700 15 นาทีสุดท้ายเวลาที่เหลือ ช้าไปช้าไป เข้าบ้านนะครับคุณพี่เข้าเปล่า แป๊บเดียวครับคุณพี่เหลือประมาณ10 นาทีเลิกแล้ว ท่านโทษนะครับท่านที่จะเข้าบ้านแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเลิกแล้วเฮียชิโร่ไปเคลียร์ให้นิดหนึ่งครับ ขยับมาทางนี้ได้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ช้าไป ท่านโทษนะครับคุณพี่วันนี้อีกประมาณ10 นาที ว่ากันไป1,320ช้าไปช้าไป ใจเย็นใจเย็นแวะนั่งชมตะกร้อกันก่อนแม่กำลังเข้าดีเลยเฮีย ได้แต้มไปเลยไปเลย26 นาทีผ่าน1,330แต่เอาละลงลูกยอด700อย่าลืมดิ ลูกก็ 700 มีคนก็พร้อมจะเสียตังค์แล้ว
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 26 นาทีนะคะอีกลูกเดียวนะคะ จะผ่านกองทัพบกเพชรพร้อมมิตรแล้วค่ะ
เฮียหลอบอกไม่เสียตังค์นอนไม่หลับ โอ้โหคนละลูก700ข้ามบวง15 คะแนนเบอร์3ชัดชัยยิ่งกล้า สิ่งร้ายจากฐานทัพสัตหีบลุยเลยจันดอกข้างบวง เดี๋ยวไว้ลงไว้ใกล้เคียงไว้ ยังได้ยังได้13 รอบครึ่ง ไฟเปล่า เอาละช้าไหม หลังบวงมือ แผ่ไปแผ่ไป ค่อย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  ไฟเปล่า ใจเย็นใจเย็น นั่งก่อนครับประมาณนั่งก่อนทานโทษนะครับเข้าบ้านระวังนิดหนึ่งพื้นมันลื่น ค่อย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 10 นาทีเราก็จะเลิกแล้วเอาละตั้ง นี่ไฟเปล่า ข้างบวงโชะ ไกลแล้วไกลแล้ว27 นาที13 นาทีสุดท้าย เหลือ13 รอบ 1,345 ช้าไป เอาละตั้ง ข้างบวงดี ใคร ช้าไปเคมาทางนี้หน่อยเฮียรอเรียก ค่อยๆเอาละช้าไหมไม่ต้องใส่นะพี่เคยังไงก็แพ้ รอนานนะดี ข้างวง15เอาละเว้ยลุยลุยช้าไว้ช้าไว้ ข้างบวงเต็มไหมเต็มไฟเปล่าปึ๊บลูกยอดนะดอมนะลูกละ700ขอคนละลูกมาขอคนละลูก ข้างบวง แปะกลับมา ดักหน้าเท้าโอ้โหเมื่อกี้นั่งหน้าเป็นตูดเลยไปหมดหัวหน้าเคนะพอแต้มดีขึ้นมาโอ้โหคุยยิบหายเลยทีนี้ ค่อยๆค่อยๆข้ามกลับไปดี ชุดนี้ก็ไม่เอาตังค์เฮียหล่อพี่เคก็ช่วย ดักเข้าไปอีกเฮียหล่อนับใหญ่เลยโถง ทีมแรกทีม2ทีม3แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันชุดนี้แบงค์20เฮียหล่อนับเต็มที่เลย แลกไอ้โต้งก็ได้ ไฟห่วง ข้างห่วงเฮ้ยแม่ไว้อันไว้น่าจะยอดสักใบหนึ่ง11รอบครึ่งไปด้านที่เหลือมา เอาละตั้งไว้ พับเพียบห่วงมือ ก็ยังไม่แซงในลงนะ ยังไม่แซงตะเปียก วราพรนะ15 1,615 แต้มนิดน้ำเหนียวเหมือนกันนะผู้ชมพอท่ามเริ่มหมดไปเหมือนกัน30 แต้ม ที่ทำไปทำมา จะยุ่งนะแต่ก็ยังได้ยังเชื่อผู้ชมนี่ ยังเชื่อถ้าเหลือเกมนี่อะไรก็ทำได้ ถ้าเหลือเกมนี่ทุกอย่างจบสโลแกนแบบของพี่เคเขานะ วันนี้อยู่กันครบเลยครับ3นักเตะมหาเสน่ห์เคโต้งมอ มากันครบ <laughs> วันนี้ เขาจะมี2พวกอยู่ไว้นดไว้อีก3คนเขานักเตะไอ้นี่ทิกแท็กโทโกยาวอู้ ใครก็วันนี้อยู่ครบ ทุกกระบวนฟาร์มช้าๆดักหน้าเท้า29 นาทีครึ่ง เอาละตั้ง เฮ้ยแต้มไม่ขยับเลยเว้ย 1,380เอา หมาเปล่าดี โอ้โหช้าไว้ โชคดีแล้วเฮียชิโร่ไม่เสียตังค์ทั้งนั้นละเฮ้ยอยู่ดีๆเฮียชิโร่ไม่เสียตังค์ใครจะเชื่อ เฮ้ยดู ข้ามกลับมาเฮ้ย เฮียชิโร่ลุกไปทีเดียวหันไปไหว้ศาลเจ้าพ่อพระเพลิงไม่เข้าเลย1,400 คะแนนพอดีเป๊ะ30 นาทีผ่านเหลือ10 นาทีสุดท้ายเหลือ10 รอบ 1,400 แต้มไล่220เอาละครับบวก15ไล่205 แต้มอยู่ที่1 205 แต้ม เอาละตั้ง มาห่วงมือ ศอก20เอาละช้าไหม กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับนักกีฬาผู้ติดตามผู้ควบคุมทีมทุกคณะวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเทศกาลลอยกระทง ใต้ สะพานตลาดภูผู้ชมเมื่อกี้ผอ.เขตมากลับไปแล้วตอนนี้เฮียหล่อรับหน้าที่ โอ้ย โอ้โห700 บาท แหมสุดยอดผู้ชม วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันหลายท่านเรามานั่งร่วมด้วยช่วยกันนะผู้ชมนะร้านติวเข้มภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมมัธยมนะครับติดต่อเอาลูกหลานมาเรียนกันได้ ฝากไว้ด้วยวันนี้เฮียชิโร่ก็พร้อมจะเสียตังค์ ดูจะเสียหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ก็ยังบิดอยู่เหมือนกันเอ้าพับเพียบปวงมือ ไฟปวง ได้นะได้นะ31 นาทีผ่าน โอเคครับ1430พี่เครับตังเรียบร้อยเดินมาทางผมบอกว่าแตงกิ้ว ศอก20หลงศอกเต็ม โอ้โหเฉียบขาด แม่ดู การวางแผนของนักเคไม่เคยผิดพลาดถ้าเชื่อพี่เคทุกอย่างจบ สโลแกนนี้ใช้ได้ ดักขึ้นไปอีกและแล้วเครับตังค์แล้วก็ไป คนเดียว เอาละเลยไปเลย หมาบ่วงเต็ม8 นาทีสุดท้าย32 นาทีผ่านต่อไปจะต้องเตะเอาลูกยอดไหลลงไว้ เอาละเฮ้ยหลงยังไม่ผ่านนะลงนะ 1475 ไล่ 1,615 แต้มสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไว้เดี๋ยวรอรับรางวัลไปด้วยนะเบนนะ โค้งหลังดีเอาแซงไปก่อนหลงเร็วเดี๋ยวมาช่วยกันลุมแปรลูกยอด เฮ้ยอุ้ยหลังบ่วงไอ้โยงเอา หลง30ช้าไว้ ไกลนะไกลนะ โค้งเฮ้ยเอาแซงไปก่อนไว้10 คะแนน1485ไล่ 1,600นะลงนะแต้มดูกันเอาเวลาบอกเลยเหลือประมาณ7 นาทีครึ่งเอาละโค้ง หมาเปล่าดี เอาละพี่อันตั้ง โค้งหลังนะเกมโอ้โหเกมสุดยอด เกมนี่ทุกอย่างเลยนะเกมนะ เยี่ยมผู้ชม 1,505 แต้ม อีกประมาณ100เท่าไหร่ โอ้โห ไล่1615อ่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่ไกลนะไกลนะขยับนะ ข้างบวงดีเอาผ่านไปก่อนไว้ลงไว้ ผ่านไปก่อนเหลือสัก4 นาทีนะลงนะได้เตะลูกยอดสบายสบายเลยลูกละ700เดี๋ยวให้ลุงแปรกันเลย หมาเปล่าดี โค้งหลัง20เอาดัดช้าไว้ ไฟบวงเรียบ ไม่แน่นะเฮียชิโร่ทำเป็นเล่นไปบทมันไม่เข้าอ่ะ10 คะแนนแปรลูกละ10ต้องเตะ10กว่าลูกอ่ะ เอาละ1515โค้งหลังอีกเท่าไหร่นะ105 แต้ม105 แต้มผ่าน105 แต้มผ่าน เอาละข้ามกลับมา พับเพียบบวง ได้ยังได้ เวลาเดี๋ยวเราบอกเรื่อยๆ33 นาที 45 วิ ดูกันเอาข้างบวงดี ไฟบวงแม่ทำไมรัว6 ลูก7 ลูกเมื่อกี้ยุ่ง30แปรมา แปรกลับไป10 คะแนนครับได้หลงได้แต้ม6 นาทีสุดท้าย6 นาทีทอง เหลือ6 รอบ หลังบวงโอ้โห บักสันผู้ชมหันพอดีอึ๊บ ข้างห่วงมือ แปะกับไปอุ่น อีกกี่แต้มนะ โอ้โห30แม่ลูกนี้ตีใส่อ้อมกำแพงเลย30แต้มเอา หลังบวงหลง2ใบ เร็วเร็ว1555หลังบวง โอ้โหเป็นไงเฮียหลอดูเป็นไงแอคเลยเป็นไงโธ่30อีกลูกไว้ลงไว้ เอ้ยได้ เอาละใจเย็นใจเย็น ดังได้อยู่34นาที50วิ เหลือ5นาทีกับ10วิบอกเลยเอา หมาเปล่า แปะกลับมา ศอก20โอ้ยไว้ลงไว้อย่างที่วางไว้เลยไว้ลงไว้เวลาเหลือไว้ลุมเตะเข้าลูกยอดเอาละช้าไว้ สวยข้างบวง หลังวงมือ 1585โอ้โหหลังบวงไอ้เบิร์ดสองนี่เฉียบขาดดูตีผู้ชมดู เอาละอูนจัดการ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ลายไว้อูนไว้ช้าไว้ เยี่ยมค่อยๆค่อยๆลูกหนึ่ง เวลาใกล้แล้วนะลงนะ
ตีเนียนแล้ว
เอาไว้เตะอัดฉีดได้ เอาละลุย10คะแนนเบอร์6ครั้งที่3เต็ม ลูกเดียวผ่านไหม หลังบวงลูกนี้จบเลย แปรเบอร์6เกินไม่ได้แต้ม แปรเกินแปรเกิน
น้ำเงิน
หลังบวงลูกเดียว เอาละ30จบ
เหลือง
เฮ้ยช้าไว้หมาเปล่าค่อยๆค่อยๆ4นาทีสุดท้าย อย่างที่คุยกันไว้ลงไว้4นาทีมันต้องลุมเฮียหล่อแล้วล่ะ เอาละจัง สวยหลุดออกมาอีก เร็วเร็วจะได้เหลือเวลาไว้ลงไว้ ข้างบวงฟัด
อุ่น
ลูกยอดลูกก็ 700 โค้งหลัง20ไปแล้วไว้ไปแล้วโอ้ย1615แต้มเท่าผู้ชม
ตีขาดเลยดิ
ลูกอะไรก็ได้ผ่าน
เรียบ
ลูกเดียวแต้มเท่า หมาเปล่าปรบมือ แชมป์สนามนี้ เฮียหลอตลาดภูราชนาวีเคหมูหยอง เอาละลูกยอดลูกละ700เอาไปเลยลุมแปรกันเลย เอาละ เอาละ10คะแนน เอาไว้ดูซิว่าเฮียหล่อจะอยู่ได้ไหม
ตอนนี้นะคะสโมสรราชนาวีนะคะ
7 ลุม 1เอา
ขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วค่ะแชมป์สำหรับงานลอยกระทงตลาดพลูนะคะ
ของหลังลูกยอด 700 ขอ2 ลูก เหลือ 3 นาทีสุดท้าย
แชมป์ได้แก่สโมสรราชนาวีอันดับ 2 ได้แก่สโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ 1,615 คะแนนอันดับ
โค้งหลังเบอร์ 10 เต็มครั้งสุดท้าย โอ้โห เกือบ 1,700แล้วผู้ชม เอาละช้าไว้
3ได้แก่สิทธิ์วราพร
หลังบวง เร็วเร็วเร็วแม่ขอลูกยอดยังได้อยู่นะ
1,460และอันดับ 4 ได้แก่กองทัพบก
แม่หลงไว้หันมาทางเองเลยไว้ลงไว้
เพชรพร้อมมิตรนะคะ 1,335 คะแนนค่ะ
ข้างบวง15 ใครก็ได้ขอหน่อย
ตอนนี้กำลัง ไล่
อูนเอา
ลูกยอดกันนะคะลูกยอดลูกละ700 บาท
หลังบวง เฮ้ย ลูกเดียว ใครก็ได้ขออีก700กว่าจะจาก แต่ ดอกเยี่ยมเอาละอูดอง อย่าร้องอย่าร้อง ยังไม่เข้าอย่าร้อง อย่าร้อง
ปูนมันตีหลังบวกได้แต่
ใจเย็นไว้ใจเย็น
มันเล่นโค้งหลังไม่ได้
กองเชียร์นะเคใจเย็น
ใช่ มันเล่นโค้งหลังไม่ได้
เด็กนะน้องทองนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน
แต่ไม่เคย
เอาละ
ให้มันเล่นโค้ง
38 นาทีผ่าน
ปูนมันเล่นโค้ง
2 นาทีสุดท้าย2 นาที ลูกยอดเพิ่มไป200เป็น900 บาท เป็น900 2 นาที900เฮ้ย เอาไว้แปลเลย อีก100เป็น 1,000บอกเมื่อ ลูกยอดลูกละพัน2 นาทีเอาไว้ เร็ว2 นาทีเอาละ หลังบวง30ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
แต่มันตีเดียว ตีดีประเดิมเยอะ
เอาละ เร็วเร็วเร็ว2 นาที เอ้ยโอ้โห30โอ้นี่ไม่เอาตังค์ไว้เอาแต้มชนะอะไรอูน มึงไม่ได้ยินเลยอูนชนะแล้ววะ อูนลูกยอด ลูกยอดลูกยอด แปลกลับไปเฮ้ยลุงแปลเลยเอาให้ทุกคนเลยเอาลูกละพันแปลอย่างเดียวไม่ต้องเล่นอื่น
อูน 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 อูน
เหลือนาทีครึ่ง
โดดเปล่าดิยอดอ่ะ
แปลอย่างเดียวเหลือนาทีครึ่ง ลูกละพัน
เรียก
เอาดิมึงสู้ไหม
พี่อันนี่แหละ
เอ้ ยลูกละพัน ลูกละพัน ยังอยู่
นก
นาที20 วิ
พี่อันความหวังของหมู่บ้านอ่ะ
หมาเปล่าใครก็ได้ขอลูกเดียว ลูกเดียว 1,000อย่าโดดตบแปะไปก่อนแปะ
พี่อันเอา
โดดอย่างเดียว
แต่
ได้นะได้นะ หมาเปล่า
เอ้ย
แหวกโอ้โห
อูนมันโดดย้อยดิ
1 นาทีสุดท้าย เร็วเร็วรอบเดียว เอาดัชช้าไป แปะหลงแปะหลงใครก็ได้1,000ลูกเดียว ลูกเดียว โดนหน่อย ฝาหน่อยฝาหน่อย1 2ว่าไม่ได้แดก ยันพระบิณฑบาตนะ แม่งชนยังไม่ชนเลยเว้ย
คนนิ่ง
เอา ไอ้มันเตะมันเถอะ
ก็จะจบแล้ว
30 วิสุดท้าย
พี่อันดีกว่าพี่อัน
โดงโดงเอ้ย
เขาเตะย้อย
ยากยากยาก
พี่อันเอ้า
ไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิด เอา
พี่อันนี่แหละ
เอ้ยแม่งสนุกชิบหายเลยไม่เข้าเลย อะไรวะ1 แล้วลูกเดียว10
ไอ้ดอ
วิสุดท้าย
มแปะ
เอ้ยช้าเอาละลงตั้ง ลงจัดการ ตกเป่า นกหวีดไม่ตกเองเตะไปเลยถ้าตกพื้นกูเป่านกหวีด ใหญ่ตก ตกเป่านกหวีดถ้าไม่ตกกูไม่เป่า บอกแค่นี้ใหญ่ตกนะ เข้ารูใหญ่เลิกกันต้องรูเล็กอย่างเดียว รูเล็กอย่างเดียว ใหญ่ตกใหญ่ตก ค่อยๆใจเย็นไม่ต้องรีบ ช้า กูภาคดังไปเปล่าวะ ภาคเบาๆก็ได้เปิดจะเข้าใจเย็นๆไว้เดี๋ยวก็เข้า ค่อยๆค่อยๆใหญ่ตกใหญ่ตก ดงดงดง ตกแล้วนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยไม่ตกมึงเตะกันเข้าไปเข้ารูใหญ่เลิก เข้ารูใหญ่เลิกช้าไว้ช้าไว้ แหว อย่าให้ตก อย่าให้ตก ไปพวกเรากลับบ้านกัน ปล่อยแม่งให้มันเตะกันอยู่นี่แหละ ตกเลิกตกเลิกเข้าบ่วงใหญ่ก็เลิก อย่าให้ตกให้เสียงกันเรียบร้อย โอ้โหมันยิบหายเลยอู้ทรมานในจุดนี้เอา แหวบยัง ตกเลิก ใจเย็นเฮียรอแค่ตกเดียวคงไม่ถึงเช้าหรอกผมบอกให้ เอ้ยเลิก แปะลูกยอด เฮ้ย
ไออูนอย่าหลับสิ
ระวังระวัง
ไออูนมึงหลับ
เฮ้ย หมดเวลานักกีฬาเข้าแถว โอ้โหเสียเวลาเฮียเขาจะเข้าบ้านด้วย สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมเฮียหล่อตลาดภู
จบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
ทำคะแนนได้ 1,745 คะแนน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีก ครั้งหนึ่งนะคะว่า
ปรบมือเป็นกำลังใจครับ
กี่โมงนะคะพรุ่งนี้มาพบกันที่เพชรบุรีนะคะ
เอาละ
ฝากขอบคุณคนบรรยายได้ค่ะ
ครับคืนนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับทั้งหมด
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
4 คณะนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับงานเทศกาลลอยกระทงของเฮียหล่อตลาดภูนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะถ้ายังไงขอจบการไลฟ์สด
วันนี้สิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งไปประทานอภัยนะครับขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ
เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ